เออ โอเค พี่จันไปเที่ยว พี่จันไม่ไปเที่ยว เกลียดอ่ะ พี่เกดยังไม่มาค่ะพี่เกดยังไม่ว่างค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกดก็มาค่ะ
พี่เกดบอกว่าไม่ว่างไม่ว่างกำลังเต้นครับ
ตอนนี้ใจกินหมดแล้ว เดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะไปออกกำลังกายกันแล้วค่ะเบิร์ด
อุ้ย
นี่บรรยากาศรอบๆยิมนะคะที่ขวัญอยู่ที่นี่ก็ ขวัญเป็นผู้หญิงคนเดียวที่สวยสุดค่ะเพราะในนี้ไม่มีผู้หญิงเลย มีแต่แมน
เตรียม ไปลุยกัน ไม่ว่างไม่ว่างกำลังเต้น
นี่ยิม มีพี่คนนึง ข้างในเป็นยิมเหรอ เดี๋ยวเราจะไปเล่นยิมกันแล้ว
อ่ะเปิดเพลงอุ่นละ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายแล้วค่ะ อ้าวทำไมเพื่อนตัวเล็กลงอ่ะ ทำไมเพื่อนตัวเล็กลง จานทำอะไรอยู่จาน <laughs> เนี่ยอ่อนเนาะ
เฮ้ยชงมาแล้วที่วะ
เฮ้ยนี่มียาเบิร์น สวัสดีค่ะ
ไอ้ยของกูทำอะไรวะ
ยาเบิร์นเออเอากินไหม
ไม่กูทำเสร็จแล้ว
วิ่งเดี๋ยวเราวิ่งก่อนป้าหรือว่าทำไง
เดี๋ยวพาเล่นเลย
เดี๋ยวหาไม่วิ่งหรอ
กูเสร็จแล้ว
อ้าวแล้วกูอยากวิ่งค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวกูพาสอน
ได้เวลาทำงานแล้ว นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ สุวรรณาสวัสดีค่ะ
ฟิต
นี่อยู่ข้างใน มียิมโซนเย็นนะคะ กินยาเป็นอะไร ยาขวัญเองค่ะ ขวัญทำกินก่อนออกกำลังกายเอง มีนี่ข้างใน แต่ว่าที่ที่ขวัญจะไปเล่นอยู่ข้างบนตรงนี้ ซึ่งไม่มีแอร์ค่ะ แล้วก็แต่งตัวออกมาเหมือนอากาศหนาวมาก คือจริงไม่ใช่ หลอกตัวเองทำไม เดินขึ้นบันไดมาก็เหนื่อยแล้วอะ บันได บันไดแค่นี้เอง เหนื่อยแล้ว เฮ้ย ลืมไปนี่อีกแล้วอะ ขวดน้ำอันเล็กอะเอาไปกิน
มาขอพาวอร์มก่อนอ่ะตั้งแถวนี้เลย พาวอร์มก่อนพาวอร์มก่อน
อ้าว
อืมอืม
ต้องใส่หูฟังไม่ได้ดิ
ใส่ได้นะ
ก็ Live เสียงอยู่อะ
โอเค ถ้างั้นก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวเปิดเพลงให้เบาๆมันจะได้มี
เดี๋ยวค่อยนั่นตอนวิ่งแล้วกัน เออ
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาน้ำให้ก่อนเรา
อ่าฮะ นี่ ให้เห็นกันในกระจก แวบ เอ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอจันนะคะ เดี๋ยวให้จันไปเอาขวดน้ำไหมอ่อนเมื่อกี้ก็ลืม ลงไปข้างล่างมาอยู่ข้างล่างไปกินแทนที่จะเอาน้ำขึ้นมาลืม ไม่ขึ้นมาข้างบนก็ลืมเอาน้ำจากข้างล่างขึ้นมาอีก โอ้ ขอบคุณค่ะ วันนี้มีใครได้ไปออกกำลังกายบ้างคะ ไม่ไปอยากกลับบ้าน นี่ไง เดี๋ยวจะกินลายูซี่ด้วยตอนออกกำลังกาย สิวน้องจะได้หาย
แป๊บนึงแกะน้ำ ไม่มีสิ่งใดไม่เข้าใจ
ไปถามคุณศิษย์ประภัยดิ ไม่มีสิ่งใดที่ไม่เข้า เมื่อวานเราตั้งไว้อย่างเงี้ยเหรอ
มีตั้งขึ้นเดี๋ยวตั้งไหมเนี่ยตั้งขึ้นก็ได้นะ
ตั้งขึ้นยังไง ตั้งอย่างเงี้ยเออตั้งอย่างงี้ดีกว่าป่ะ เมื่อวานเล่นปวดตัวไปมาเล่นมันมาเล่นวันไหนนะเมื่อวานซืนป่ะ
ทำอะไร อีกแล้วค่ะท่าน นี่ โอ้ย เปิดเพลงก่อน เปิดเพลงก่อน มันมันครับ จะไม่เบื่อ
ชอบตอนฉีดอ่ะมันหอม
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน
หยุดได้ไหมล่ะ
หยุดไม่ได้เลยครับ
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป
หน้าดีขึ้น
ใครบอก
เนี่ยไม่ไม่คุณเนี่ย
คือผอมลงอะเหรอ
ไม่สิวจางลง
อ๋อ
เห็นไหม ดื่มลาอุซี่แล้วสิวแห้งขึ้น
ไม่เกี่ยว
หน้าอ้าวไม่เกี่ยวเหรอ โอ้โห อดขายของเลย น่ารัก
เกี่ยว
พี่จันเสียงดีค่ะ
ดูดู ดูทำท่า
จัง
กินลายูซี่ช่วยได้หลายอย่างเลย แต่ที่ต้องช่วยตัวเองก็คือต้องรักษาความสะอาดค่ะ
โอ้โห ร้องต่อสิคะพี่จัน นี่เกือบลั่น มุกมุก
ใจเย็นๆ คือมาเนี่ยไม่ได้มาออกกำลังกายนะคะมาดูเพื่อนเล่นตลก เสร็จแล้วก็ค่อยกลับบ้าน เนี่ยแล้วคิดดูตอนเด็กๆอ่ะนั่งเรียนอ่ะมันอยู่อย่างเงี้ยข้างหลังข้างหลังห้องอ่ะแล้วก็เอาพวกแบบว่าถังเอา
เออ
ไม้ขนไก่เอาอะไรอย่างเงี้ยมาทำเป็นแบบเครื่องดนตรีมาตีกลองอ่ะแล้วพวกผู้หญิงนั่งกันแล้วแบบเอื่อมเอื่อม
ร้องครับ เดี๋ยวรออุจะร้องเพลงให้ฟังอ่า
มาแล้ว
อ่ะมามาเล่นเวทดีกว่า เล่นเวทดีกว่า เดินมาข้างหน้านิดนึง โอเค เฮ้ย มันข้างขวาว่ะ ดูแล้ว นะไปฝั่งโน้น ก้มตัว
โอ้ยังปวด
ไม่ไม่ไม่ วอร์ม อ่ะแล้วยกขึ้น งอหลังก้มลงมาเลยก้มมาเลย ไม่ต้องงอตูด จะอ้วก ยกขึ้นลงลงแล้วยกแขน คำนับฟ้าดิน ครั้งที่หนึ่งคำนับพ่อ คำนับแม่ เออ
แล้วใครอีกแล้วเพื่อน
โอเคกางแขน ต้องมีวิธีทำให้กล้องกดลง